สวัสดีท่านผู้ชมปาอุ๊ชิตับพาไป ยกลอบกันครับผม นะครับ ดูว่าจะ ได้ปลาหรือเปล่านะครับผม โอ้ ปลาพี่น้อง อุ้ยปลา น้ำไหลลงครับผม ปลาโอ้กล้องจะตกครับ นี่ ดีเมื่อคืนมีน่าจะมีพวกปลา ขึ้นปลาอะไรแน่นอนเลย นะครับผม พี่น้อง อุ้ย ไปทางนู้นดีกว่า ว่าจะได้ตัวไหมน้ำขึ้นครับฝนตก ลอบผมจมหมดแล้วครับผม นี่จะ ยกดูครับเผื่อฟลุก เผื่อได้ปลาให้FC แล้วก็เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ หลังจากมาวันก่อนก็ไม่ได้ครับ ช่วงหลังไม่ค่อยได้ครับช่วงนี้แปลกๆจะได้ตัวก็นานๆเจอที ครับผม พี่น้อง ติดลุ้นกัน ลอบผมจมหมดแล้ว <laughs> อุ้ยดูปลา ดูครับ ปลาวิ่ง โอ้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  โอ้ โอ้ยโดดเป็นฝูงเลย โอ้ โอ้ เป็นฝูงเลย ลอบผมจะมี โอ้จมหมดเลยพี่น้อง ถ้าปลาเข้าก็คงจะ โอ้ยดูแบบ บักไม้เต็มเลย พี่น้อง หอยเต็มเลย เดี๋ยวย้ายครับผม ย้าย โอ้ โอ้ปลาอะไรปลาสลิด ปลาสลิดกับปลาช่อน หลังนี้ ได้ปลาสลิดกับปลาช่อนครับผม โอ้ดูเวิง ปลาวิ่ง เอาหลังสุดท้าย เอ้าเอ้า ปลาช่อน โดด ตุ้มตามตุ้มตามเลย โน่ อุ้ยโดน เหยียบแบนแต่เล็ดแต่ดูดู ปลาช่อนหลุดมานะครับผม นี่ เข้าลอบ หลุดจากลอบผมแล้วลอบผมก็แบนแต่เล็ดแต่เลย อ๋อที่มันแบนนี่โดน ควายครับผมควายเหยียบนี่ครับ เดี๋ยวใส่ไปคืนก่อนพี่น้อง นะครับ ควายเหยียบแบนแต่เล็ดแต่เลย โอ้ยคนเลี้ยงควาย ใจดำกับผมเทะ อ่ะ เดี๋ยว เอาตัวนี้ขึ้นไปก่อนครับ ถ้าน้ำท่วมนี่ครับปลา เข้านี่ตายหมด โอ้ โอ้ ชมเอ้ย รักทุเลหน่อยเด้อพี่น้อง ครับผม อันนี้ รอบผมแบนหมดเลย ปลาที่มันหลุดเพราะว่า ดีมันหลุดแล้วมันไป ตายอยู่ ข้างๆรอบนะครับเพิ่งหลุดนะครับตัว ยังนิ่มอยู่เลยนะครับผม อ่ะเอาไปตากแดดปลาเค็ม โอ้ยดูนะครับ เหยียบรอบผมสะเบนตะเล็ดตะแต่เลย พี่น้อง ต้องตัดรอบนะครับ แล้วก็ต้องมัด เชือกใหม่ อ่ะดูตัวนี้กันพี่น้อง นี่ได้ปลา ช่อน นี่ครับ หายเหมือนกันครับเพราะว่ารอบจมน้ำนะครับ แล้วก็มีปลาสลิดโอ้พี่น้องสวยงาม ดูครับปลาสลิด นี่ครับ ปลาสลิดครับ ปลาสลิดท่านผู้ชมนะครับผม นะครับ อ่ะ อันนี้ได้ ก็ได้ครับ ปลาช่อนสองตัวนะครับ ปลาสลิดหนึ่งตัวนะครับผม <laughs> ก็ถือไม้แห้วนะครับ แต่ต้องย้ายรอบนะครับ เพราะว่าน้ำมันขึ้นนะครับผม นะครับ กดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับผม กดแชร์ กดตะพึดตะพือ กดอะไรอะไร กดไปเลยครับ <laughs> โอเคครับผม ขอลาไปก่อนครับ จุงกะครับ สวัสดีครับ